นี่เด้อทุกคน มา อันนี้ข้าวเม่าเด้อพี่น้อง ข้าวเม่ากับขนมเปียกปูนเด้อพี่น้อง พี่น้องมักอีหยัง มากินนำกัน อันนี้ลูกค้อ ผลไม้ ผลไม้ตามฤดูกาลเด้อพี่น้อง ลูกค้อ อันนี้เครื่องปรุงสำหรับลูกค้อ มีน้ำตาลกับผงนัว แล้วก็พริกป่นเด้อพี่น้อง อันนี้สิเทเข้าไปแล้วเด้อนี่ เอาเทเข้าไป น้ำตาลกับพริกป่น แล้วก็เกลือผสมกันเนาะพี่น้อง ส่วนนี้เป็นข้าวเม่ากับขนมเปียกปูน มักแบบใด <laughs> เลือกเอาเด้อพี่น้อง <laughs> โอ้ พ่อเฒ่าบน สิมากินผลไม้ตามฤดูกาล โอ้ยเนาะพี่น้องจ๋า <laughs> โอ้ย นี่เด้อ พ่อใหญ่บน <laughs> ผู้เฒ่าบน ผู้บ่าวเรือน้อย <laughs> สุดยอด สุดยอดเด้อพี่น้อง ขนมเปียกปูนกับข้าวเม่า เขาเอิ้นข้าวเม่าคือกันบ่เนาะ นี่เป็นข้าวเม่าเด้อนี่ ขนมเปียกปูนกับข้าวเม่า นี่ ข้าวเม่า <laughs> อันนี้ขอใช้มือเด้อพี่น้องต่างๆ ขอใช้มือครับผม ข้าวเม่า ขนมเปียกปูน กับลูกค้อปรุงเครื่องเสร็จเรียบร้อย เอาให้ทุกคนเลือกเอา จะเอาข้าวเม่าหรือจะเอาลูกค้อ <laughs> โอ้ย พ่อใหญ่บน อู้ ม่วนคัก ม่วนคัก พ่อใหญ่บนเอาอันนี้เด้อ เอาลูกค้อ ผลไม้ตามฤดูกาล อันที่จริง พ่อใหญ่บน ผู้เฒ่าบนบ่ได้ตั้งใจไปซื้อลูกค้อดอกพี่น้องจ๋า แต่พ่อใหญ่บนสิไปหาซื้อลูกละไม ลูกมะไฟเนาะ บาดนี้ไปหาบ่มี <laughs> ก็เลยเอาลูกค้อมาแทน โอ้ เอา มันแทนกันได้อยู่เนาะพี่น้อง เออ มา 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 <laughs> โอ้ย เอาลูกค้อเด้อ เอาลูกค้อก่อน โอ้ ลูกค้อกับข้าวเม่า ขนมเปียกปูน โอ้ พ่อเฒ่าบนขอเลือกลูกค้อก่อนเด้อ มันสิได้ส่วงปะส่วงปะเนาะพี่น้อง ซดแต่น้ำมันก็พอแล้ว ผลไม้ตามฤดูกาลเนาะพี่น้องจ๋า โอ้ ลูกค้อ เมื่อวานกลืนฮอดเม็ดเบิดแล้ว <laughs> เมื่อวานบ่หนำใจพี่น้องจ๋า กับลูกค้อ อ้าว ลูกค้อ แต่ว่าเดี๋ยวจะไม่สมดุลกันเนาะพี่น้องจ๋า กินลูกค้อกับข้าวเม่า <laughs> ขนมเปียกปูนกับลูกค้อ มันเข้ากันบ่ล่ะพี่น้อง <laughs> สองอย่างเลยว่ะ โอ้ สุดยอด สุดยอด ส่วงปะ ส่วงปะ ขนมเปียกปูน คันให้หมู่เจ้าสิเลือก เจ้าสิเลือกเอาใดเอา ขนมเปียกปูนหรือข้าวเม่าหรือไอ้ลูกค้อ <laughs> งับ <laughs> อู้ สุดยอด สุดยอด พ่อใหญ่บนนี่สุดยอดอีหลี อันนี้แฮ่งปรุงน้ำแฮ่งออกได้บัดนี้ พ่อใหญ่บนอยู่บ้าน บ่เป็นหยัง บ่เป็นหยัง ซดน้ำก่อน อ้าย ส่วงปะ ส่วงปะ พี่น้องจ๋า มันออกน้ำ <laughs> มันออกมาเป็นน้ำแล้ว โอ้ ข้าวเม่า ก็เอาข้าวเม่าเก็บก่อน ของหวานกับของส้ม ตีกันโลดได้ไหม <laughs> โอ้ พี่น้อง ม่วนคัก ม่วนคัก ส่ำนี้เด้อ มันยาวไปพี่น้อง ขอบคุณหลายๆ กับการรับชมเด้อพี่น้องจ๋า โอ้ ขออีก ตบตูดอีกจักหน่อยก่อน